สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาทักทายกันอีกรอบนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องในช่องถุงเงินพารวยคือเก่าเนาะค่ะเป็นตัวเลขฮานอยเนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขฮานอย ขอฮานอยไม่ควรพลาดเด้อค่ะเด้อเพราะฮานอยเมื่อวานนี่ก็บ่เข้าเนาะค่ะฮานอยหลุดนะคะเพราะว่าเข้ามาติดกันสิบมื้อเต็มเนาะค่ะ เข้ามาติดกันสิบมื้อเต็มเลยเนาะค่ะคอฮานอยต้องดูเด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นคอฮานอยไม่ควรพลาดเนาะค่ะ แต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเป็นฮานอยของบ่าวสารคามงวดวันที่สี่กันยาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ มีคือเก่าเนาะค่ะเนาะตัวเด่นตัวเน้นเนาะค่ะผู้ใดมักตัวใดกระจัด นอยมีสามนอยนอยมีทุกวัน นอยมีทุกวันนะคะใครไม่ชอบวันนี้ก็ผ่านได้เนาะค่ะหรือใคร อยากจัดนะคะเพราะว่าดูแล้วนะคะน่าลงทุนก็จัดไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยมีทุกวันนะคะมีนอยพิเศษนอยปกติ นอย วี ไอ พี เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับถุงเงินพารวยวิเคราะห์นะคะคือตัวตัวของถุงเงินพารวยวิเคราะห์เองนะคะคือส่วนมากนะคะคือส่วนมากนะให้สังเกตดูนะคะจะชอบเข้าพิเศษกับ วี ไอ พี นะคะ ส่วนน้อยที่เป็นปกติแต่ถ้าเข้าปกติคือเราก็ดีใจกับ เอฟ ซี เพราะว่าส่วนมาก เอฟ ซี ชอบเล่นปกตินะคะชอบเล่นปกติมากกว่านะคะ ก็เน้นเหมือนเดิมนะคะเน้นที่สามคู่จับคู่ให้เหมือนเดิมที่แปดคู่นะคะแล้วก็จับคู่สามตัวก็สี่คู่นะคะ หรือใครที่ชอบตัวเลขตัวไหนที่บ่าวสารคามลงไว้ชอบหมดทั้งสี่ชอบหมดทั้งแปดตัวก็จัดไปเลยนะคะชอบสิชอบชอบตัวเน้นก็จัดตัวเน้นไปนะคะ หรือใครชอบเล่นนอย พิเศษก็จัดแค่นอยพิเศษไปหรือใครชอบเล่นนอยปกติก็จัดแค่นอยปกติไปนะคะ หรือใครชอบนอย วี ไอ พี ก็จัด วี ไอ พี ไปนอยมีเยอะนะคะมันมีสามนอยเนาะบางคนเข้ามาอาจจะเป็น เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาวันแรกนะคะก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้นะคะ แนวทางของบ่าวสารคามนะคะส่วนมากอีกนะคะส่วนมากก็ถ้าหลุดก็จะหลุดวันถึงสองวันนะคะวันถึงสองวันแต่ก็ไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่าใครจะไปคิดเข้าสิบวันก็เข้ามาแล้วนะคะ เข้าสิบวันก็เข้ามาแล้ว แล้วทำไมจะเข้าต่ออีกไม่ได้นะคะหลุดแค่วันเดียวนะคะหลุดแล้วนะคะคือวันที่สาม สามกันยาหกเจ็ดนะคะฮานอยหลุดนะคะฮานอยหลุดเนาะ มาค่ะใครที่ สะดวกจดใครที่สะดวกจดนะคะใครที่สะดวกจดจดได้เลยนะคะ ใครที่สะดวกจดนะคะเด่นเด่นเจ็ดกับสาม เด่นเจ็ดกับสามนะคะ ใครชอบลูด ลูดเจ็ดลูดได้เลยใครที่ชอบลูดสามลูดได้เลยนะคะ มีจับคู่ สามสี่ สามห้า สามหก ห้าสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดคู่นะคะ ดึงตัวเน้นนะคะดึงออกมาตัวเน้นดึงมาจากไหนดึงมาจากแปดคู่ ที่จับไว้ให้นะคะดึงมาจากแปดคู่ที่จับไว้ให้ เน้นนะคะเน้นไปที่ เจ็ดหก เจ็ดสาม สามหก คือตัวเน้นนะคะ ใครไม่ชอบตัวเน้น เหมือนอาจารย์บ่าวสารคามจับให้ ก็ชอบตัวไหนก็คัดได้เลยหรือสามสี่สามห้าสามหกออกบ่อย ก็จัดได้เลยนะคะแต่ส่วนมากนะคะที่ตามที่มองก็ สามสี่สามห้าสามหกนะคะ ออกบ่อยออกบ่อยนะคะคือออกบ่อยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะคือถ้าเราชอบก็จัดนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแล้วแนวทางสามนอยอ่ะมีทุกวันนะคะฮานอยฮานอยมีทุกวันนะคะใครไม่ชอบวันนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยลงทุนก็ได้วันนี้ก็ดูเป็นเพียงแค่แนวทางก็ได้นะคะเผื่อคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง เกิดเพื่อนคุยเรื่องสามนอยนะคะนอยวันนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเราก็ได้รู้อ้าวนอยของช่องถุงเงินพารวยเข้า อ๋อนอยช่องถุงเงินพารวยวันนี้หลุดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวใครที่ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะคะใครใครไม่ชอบตัวเน้น ก็เลือกได้นะคะใครไม่ชอบตัวเน้นก็ไปดูเอาที่แปด แปดคู่นะคะดูที่แปดคู่ สามตัวสามตัวจดหรือยังคะสามตัวจดแล้วเนาะสามตัวจดหรือยังสามตัวมีห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดสาม ห้าสามหก ห้าหกสี่นะคะนี่คือสามตัวนะคะใครชอบเล่น แนวทางไหนก็จัดได้เลยนะคะใครชอบเล่นแนวทางไหนจัดได้เลย แต่สำหรับช่องถุงเงินพารวย น้อยนะคะที่จะเล่นเนาะช่องถุงเงินพารวย ชอบถ้าถ้าเล่นช่องถุงเงินพารวยชอบเล่นตัวเน้นนะคะถ้าตัวเน้นออกเราก็มีโอกาสได้นะคะเราก็มีโอกาสได้ ส่วนมากนะคะถ้า ส่วนมากนะคะที่ที่เห็นนะคะชอบออก วี ไอ พี กับ พิเศษที่เห็นนะตัวเน้นก็มีนะคะแล้วปกติก็มีนะปกติก็เข้ามาหลายวันอยู่นะคะปกติก็เข้ามาหลายวันอยู่ฮานอยปกตินะคะเพราะฉะนั้น คอฮานอยวันนี้ไม่ควรพลาดเด้อคอฮานอยไม่ควรพลาดคอฮานอยต้องดูเด้อค่ะเด้อ แต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะการลงทุนให้ดูดีๆนะคะเนาะ หรือเมื่อวานนี้มีใครลงทุนไปเยอะนะคะงดนะคะงดนะ แต่ไม่แน่นะคะวันนี้มีโอกาสนะวันนี้มีโอกาสเพราะเมื่อวานหลุดแล้วนะคะบางทีหลุดหลุดแค่วันเดียวนะคะของบ่าวสารคามบางทีหลุดหลุดแค่วันเดียวเองนะ บางทีหลุดหลุดแค่วันเดียวนะคะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะขึ้นให้แคปหน้าจอนะใครสะดวกแคปแคปได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะถูก ถูกนะคะ ลงทุนนะคะเลือกตัวเลขที่ถูก ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะกับตัวเลขใครอยากวางแนวทางในช่องถุงเงินพารวยก็เข้ามาได้นะคะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก นะคะใครที่ชอบนะคะใครที่ชอบใครที่อยากลงทุนก็ ใครที่อยากให้ช่องถุงเงินพารวย เอาตัวเลขนำเสนอลงช่องทั้งรัฐบาลไทยรัฐบาลรัฐบาลไทยฮานอยเพื่อนบ้านได้หมดนะคะ ก็จะ ลงให้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก นะคะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก เบอร์ที่ติดต่อได้ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม นะคะเบอร์ที่ติดต่อวางแนวทางนะคะหรือใครสนใจอยากดูดวงดูดวงสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะก็เข้ามาได้นะคะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างได้หลายอย่างนะคะ ชีวิตเหนื่อยต้องสู้สู้ด้วยตัวเองรวยด้วยตัวเองนะคะขอบคุณขอบคุณ